โอ้ยออกนี้แล้วน้ำออกนี้แล้ว
ครับจวดครับ ครับผม
ครับ
ไอ้ตุ้ม
อ่ะครับ
ครับ
เออปีปีบอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะพาขึ้นไป
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเขาจะพาขึ้นไปแจกไปอย่างอีกอ่ะ
ครับครับ
ฝนตกเห็นแล้วแฟมไหม
เนี่ยผมเขาอยู่เนี่ย
มือทึบ
ปอทอเนี่ย วัดวัดภูผา
อ๋ออยู่ปต
วัดภูผาอยู่ ย่ำถึง
เวียงภูเวียง
เออวัดภูเวียง
ปต
ฝนตกนะไอ้ตามพูดอะไรได้
อ๋อ ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้ามาก็บอกเลยเดี๋ยวพี่จะบอกพี่เขาให้
ได้ครับได้ครับ
ครับครับครับเขามันมันมีรถทิกล้อรถใหญ่ใหญ่กว่าอัน
โอเคครับผม
รถหก
ฮะ
มันมีรถใหญ่เหรอครับรถใหญ่มันขึ้นไปบ่ได้นะมันต้องตามใส่รถนั่นไปกับบ้าอีกมีแก้ว
ผมเขามีกระบะสามกันอ่ะล้อหล่อหกล้อกันนะไอ้
อ๋อกระบะสามหกล้อกันไป
แม่น
หกล้อกันใหญ่เหรอดับเออดับ
รถด
แม่นแม่นกันใหญ่อยู่
กันใหญ่อยู่ครับ
ครับหมอกรถน้ำเขาหน่อย
เขาเคยใส่รถอบตเลยครับ
รถน้ำ
อ๋ออันก็เอารถรถน้ำจอดไว้
ตะกี้มันมาหัวรถนี่มาหัว เออบอกบอกไฟขายรถกันนั่นซื้อสี่ประตูเลย
โอ้ยเป็นแคบจ้ะ
มันเมาหัวแคบจันอ่ะ
ำโอ้โหคนละโลกเลย
เออ
ไม่นอนเหรอ
ดูสิ
แค่งานก่อนนอนเดี๋ยวจะเมาแล้ว
เสื้อเก่งดีนะ
ก็เก่งไอ้นักงานละสาม บรรยากาศเหรอ
เออมือทึกว่ะ
กลัวมันรู้ไอ้กลัวมันรู้สิ้นหนึ่งแสน
โอ้น่ากลัวขนาด
ถูกเลยแล้วเขียงกันเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว
เนาะ
รถเขียงเวฟไอ้หมดขายกันสี่หมื่นเก้าอ๋อ
เนาะ
เวฟเวฟร้อยสิบนายรอบแม็กนะสี่หมื่นเก้าเกือบห้าหมื่นแล้วอ๋อ โอ้นี่จะท่วมแล้วเนี่ย
ยาวมายาวมา
น่ากลัวขนาด
รอยมันเปียกกันหมดเลยนะทุกคนเนาะ
จัดการไปเลยนะขวามือ ถ้ากระโจดเราก่อนบอกพวกกันไป
อยากกินนมไหนไปเดือนหนึ่งนี่มีห้ากล่องมีห้าหลังอ่ะ
มีแล้วบอกให้ข้าวสารไก่หมดแล้ววะไปถึงนึ่งเลยเด้อบอกว่าเด้อ
นมกลมน้อยที่ไปโรงเรียนนี่เดือนหนึ่งประมาณสองกล่องอ่ะกล่องเรียนอยู่บ้านนี่ประมาณ
มามาแล้วครับไปอ่ะ
รถใหญ่กันหน้านี่ตึมตกใส่คือแสงเลย
สี่หลัง
โอ้ยออกนี่แล้วอ่ะน้ำออกนี่แล้ว
พี่ตุ้งมาพี่ตุ้ง พี่ตุ้งพี่ตุ้งนะ ดำเลย ชมในเกิดกันนะคะ เต็มเลยเจ้า
ตอนนี้อ่ะจ้ะเดี๋ยวนี้น่ะ มันหมุน
มันหมุนขึ้น โลกเขาหลอกผีเหรอ อันนี้แหม อันนี้แหม
นี่เห็นเจ้า ถ้าถ้าเป็นเจ้าเดี๋ยวเขาก็ถ่ายรูปเป็นอย่างก็ได้เดี๋ยวจะได้ขอบคุณผ่านเพจขององค์การ
ได้เอา เอาทีเดียวเลยอะ
เออที่เดียวก็ได้เจ้า
ลงหมดเลย
เจ้าเอาลงมาเลยเออเอาทีเดียวเดี๋ยวผม
<laughs>
ไปอยู่ที่หลังคาเรือน จะให้เอาไปลงไว้ที่ วัด เดี๋ยวปี ไปที่วัดวัดเกาะกลางเนอะ วัดเกาะกลางเดี๋ยวปีป้าไปก็ได้อ่ะ
ไอ้เจ๊ได้หนูไปเปิดตัวเจ้า
ปีพาไปเดี๋ยวปีพาไป
อันบอเอาไว้เหลือสาวมาได้เหรอ บอ บอ บอเหลือไว้สาว
เดี๋ยวไว้ซาวอ่ะ
เจ้าเหลือไว้สาว เอาไว้ไหนฮะน่ะสาว
มันมีอะไรก็สี่สิบสองเอาบอกเขียนว่า
สี่สิบสอง สิบสองอะกะเหลือ
แม่น เจ้า
มาแล้วไปแล้วอ่ะน้ำมันก็ลงมาเที่ยวเหมือนกันอ่ะ
ไปล้างถนนใหม่ ขอบคุณจะล้างสะอาด กำเดียวไปมาเร็วไปเร็ว น้ำเงามาเตอก้า บอกไม่มาแล้ว น้ำเงาไม่มาแล้ว สงสารเป็ดที่ใจทองตัวนั้นน่ะยังกลับบ้านไม่ได้เลยนะ เออเป็ดที่อยู่อีกฝั่ง ก็ได้ไปสำรวจเป็ดอยู่หรอก
อืม
เตอระวังหมื่นนะเตอไปไหลกันมันหมื่นนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ลำก็คืนนะวะ
ก็จะอยู่ตั้งได้ถ่ายรูปที่นั่น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมี อ่า แต่อันอันไม่เอา เอาลงเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว ลงกระพูดบ่เนาะ
พ่นลงหน่อยเดียวเห็นแต่น้ำ ผาตั้งนะเจ้า ว้าวไข่อ่อนหมด ฝนมาแหมแล้ว <laughs> แต่ได้หรือยัง <laughs>
กุ้งในนี้กุ้งน่านกะ
อืมโกงนานเนี่ยเหรอ ขอถ่ายรูปกัน
บังเขือ อ๋อ
มามาตัวมาทำงานด้วย
โอ้บรรยากาศอบตก็เสี่ยงชีวิตเนาะ
น่าเป็นลูกน้องไอ้ตุ้มเลยนะคนขับเนี่ย
กะ
อืม
เป็นลูกน้องเหรอ
อืม
บ้านหลังนี้เปิดมาเข้านี่คือมันโยดกะ
มันใจน้ำก็แป้งคนตัวมันอยู่จ้า
เนี่ยถนนเนี่ยถนนเนี่ยมันโย
ถนนนี่มันโยดอ่ะ โอ้มันมาด้วยมันปังมาด้วย มันโยด
โยจะ ถนนวะขนาดนี้
ดินจากภูเขาโยด
เนี่ยเอาหลุมแล้วดู เนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
นี่เหรอบ้านหลังนี้เหรอน้ำอ่ะ แม่น เหาะลงมาจาก
เอ๊ะกระจกขึ้นเลย กระจกขึ้นเลย
อยู่แล้วพออยู่
โอ้ เห็นหน่อยจะโดนมากกับนั่นเลย
สุดยอดเวียงแก่น
ป้ายเหรอ
แล้วเป็นแปลงแนวแปลงกั้น
แต่พวกนี้หมีก็ห้าสิบบาทหลังรถ รถหอยมึงอะ
จุดชมวิว แซ่บเบาๆเด้อ
คนละออนนี่มา
ดินโยดดินโยด เสียวอะละนะเนี่ย
มันอยู่แบบที่น่ะ
อันนี้เป็นผมแล้วปอ
อ๋อ บอกสุดลงอ่ะ โอ้เต้ภูเขางามมากเลยเนาะ
อืม
สวยมากเลย
เสียถามว่าปลูกขาตายข้าวโพดข้างเนี่ย ทำกินปะเนาะ
เปิดไปมีซอยเส้น
เดือดร้อนแทนเปิ่นเนี่ย
เปิดไปมีซอยเส้นตรงหัวไป
อืม
นะ วะ
เสียวขี้ข้าง
สด
ปางหัด
ข้างหลังมันหักหมดเลย
เดี๋ยวต้องปิกถ่ายไหม
เนี่ยวัดปางหัดเนี่ย
โอ้ my god
เริ่มพอถึงข้ามหลังลงโตเนาะ
แล้วมันก็ว่าคนหนึ่งก็เขาก็ไปถึงคนนั้นนี่ใครจะไปถึงเจ้าวันเนาะคนอันใดก็ดีเอาอ่ะ
ต้องคนน้ำอ่ะ เจ็บเลยแต่ได้
ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ลงมาถึง
เมื่อกี้เขาหูหน้าตีเอามาเพตัวเนาะ หน้ามันกำลังลดตัวอีเตอร์มันมาเร็วไปเร็วอ่ะ
ก็มาบอกว่ายังมา
เอ๊ะปากเนี่ย
พอหน้าเมืองนี่
ขอหน้ามา
พอหน้ามึงนี่
โอ้เพลงเหรอ
แต่สตันเล็ก
ฝ่ายอ่ะ
ไฟเหมือนจะเป็นไฟอ่ะ
อุ้ย มาลงลงมาเป็นแผ่นเลย
ดูมาชบแผลปุ่นปุ่นนั่นน่ะดูปุ่นอ่ะอันว่าตีเกาหลีจีนเป็นไหมหมดอ่ะ
ก็บงเลยมาเป็นเก้าเป็นเก้าเลย
อืมเก้าบงเอามาเป็นเก้าเป็นเก้า ต่อเก้าบงมันก็นี่
ปางหัดใหม่
โอ้อันนี้บ้านบ้านนี่ใจการตุกอะ
ปุ่นก็โดนขนาดเลยนะเนี่ย
รถหนังว่องเลย
ขอยังมากระโดดเชือกกัน
โอ้พอหน้านี่สมัยดู
ทำไม
น้ำจะท่วมบ้านท่วมเมืองมันกระโดดเชือก
แค่เดี๋ยวมันส่งมาดึก มันส่งพอในกลุ่มเดียวกันเลย
เปิ้นก็โดนขนาดนั้นเนาะ สาหัสเหมือนกันพอเก้าโมงนี่ดู
แม่หน้ามันต่ำเนาะ ตีมันบุดนี่ต่ำน่ะมันมาหนักมันก็ท่วมนี่หมดไง
มันดีมันดี
อือหื
พอยังวะ
อ ส้มโอเวียงแก่น
คนหลังคาเลย อย่าบอกว่าท่วมถึงหลังคา
แต่น่าจะใช่
มันเซาะเซาะตีไปกล้าก็
โอโยดโยดโอโยดโยดว่ะ
อู้นี่ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว มันไปเร็ว
เปิ้นพาเขามาดู ว่ามันเสียหายยังอี้นะวะ
ปลาเอามา
เอามันตีมีอย่างเก๊กเรามาเดี๋ยวนะ
มีกระน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปลามาดูหรือปลามาเป็นผู้ประสบภัย
หน้ามันแห้งแล้ว
มันมีอย่างแจกเอาสตังค์ไปซาวแจกคนไปคนใดมันคนใบเนาะ
เออ
มีแต่แค่สี่สิบบาท
อันจอดลักกิโลเดี๋ยว
แล้วรถดำเหรอ
เอาเหมือนว่า
ดู
โอ้ยนะ
มันอ้อมก็หามันซดมาตั้งในหาน้ำนี่พึกจริงเรื่อง
เอาน้ำนี่เหรอ
ปลาเขาจะกิน
อ๋อบนจอหน้านี่เด้อ เบา
เป็นแฟตแฟตแฟตน้ำเป็นกระจก
กุ้งกุ้ง
ถนนตัด โอ้ถนนสุด โอ้หน้ามันมาอี้เลยค่ะ
ก็จริงๆตรงนี้กันนะ
ความเสียหาย
โอ้ยน่ะสองแกน
อุ้มโอเวนเกน
โอเวนแกน อู้ส่วนพระอู้นะเนี่ย
ไทยก่อน ยุดไทยแล้วก่อน
โอ้ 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 ละจ้องให้มีคนกันอะ อ๋อเปิดมาจ้องแก โอ้มาอี้เลยกะ เนี่ยตีน้ำปังไปเนี่ย
ตั้งแต่ตีคันกันมีเปิดแต่งคันใหม่นะ มาถึงเป็นคนทุเรียนหนึ่ง
เป็นนูไหมเนาะไม่เจ้าเนาะ
นั่นนะครับมันตีน้องคือให้ขุนทางเปิดเปิดมากั้นไว้ถ้ามันน้ำมันจะซอกเขาเพ่ เปิดเลยกั้นน้ำไปขึ้น ถ้าน้ำซอกเพ่ถนนแบบ
ปลาสิบตัวมันใส่กระพงไงเหรอ
ไม่กูแหมได้แวะไหนละก้า แหมได้แวะไหนอะเนาะ ไม่ใช่ปากกระบอก
ก็ ก็ ก็
เมื่อเช้าไม่มีแบบนี้นะ เปิ้งกะบลุงท่านว่า บ้านโปงเจริญอย่างท่านน่ะถนนเปิ่นฮื้อข้ามเลยนะน้ำขึ้นนี่บะ โอ้ เข้ามาหาเปล่าหรอ
อันนี้ให้จะเป็นน้ำกับเจ้าดิ
ลงมา
อธิบายฟัง
กินแล้ว
พยากรณ์อะ
มากูขนาดอ่ะ ผมได้ยาการบ่เฮ้ยนะ
ให้เหยียบลงไปก็คือจบ
แบบนั้นจมอ่ะ
เราไปผลหรอ
อีป้านี่เหรอ
ให้เหยียบไปตรงนั้นอ่ะ
มันยังพอเปิ้นนึกว่ามันพอน้ำมาเอาของมาให้อะ อันนี้หลังโรงเรียนจิกะ
อืม เขียวน่าเป็นฝางัวได้ง่ายใช่ไหมเนาะ
อืม
ที่ไหนอะที่น่านอะมัวลอยไปผู้หลายสุโขทัยอยู่
ไปไปพูดหลายว่ะนี่ จะได้แปะแม่ว่า
ไล่นะครับ วิวดีมาก
โอ้ฝนตกฝนตก
ฝุ่นตกแล้วนะนะฝุ่นนะพอเหรอ
โอ้ยข้ามบ่